ความเก่าที่พรรคเพื่อไทยสนิทกับ uncle เนี่ยยังเคลียร์กันไม่จบเลยนะฮะคราวนี้มาสนิทกับสแกมเมอร์เนี่ยมันจะหนักยิ่งกว่าเดิมไหมฮะทางพี่เทพไทว่าไงครับคนมโนกันบอกว่าคุณอนุทินเนี่ยเรียกคุณธรรมนัสมาบอกว่าคุณธรรมนัสลาออก พี่เทพไทคิดว่ายังไงครับ นายกปู่ยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็สวยดีครับงานนี้เนี่ยอยู่ๆก็งานเข้าและถ้าเป็นเรื่องจริงก็เท่ากับว่าสิ่งที่ปกปิดมาตลอดหลายๆปีเนี่ยมันพกออกมาว่าอ้าวนายกยิ่งลักษณ์อยู่เบื้องหลังเอี่ยวสแกมเมอร์กับเขาด้วยมันชิบหายเลยนะฮะกรณีอย่างนี้เนี่ยนายกปู่เขาต้องไงตอนนี้เขาเครียดไหมคิดว่าเขาเครียดไหมหรือว่าไม่สนใจ
คือบังเอิญว่าทางบิ๊กโจ๊กเนี่ยเขายังไม่ระบุชื่อตรงๆไง แต่ว่าถ้าเป็นผมก็เครียดแหละเวลามันใบ้หวยว่าอักษร ทอ สองตัวอย่างเงี้ย <laughs> อะไรอดีตนักการเมืองที่ปัจจุบันผันตัวมาเป็น นักวิเคราะห์คอลัมนิสต์นักวิเคราะห์การเมืองแล้ว ไอ้อย่างนี้เนี่ยถึงแม้ไม่เอ่ยชื่อผมก็เครียด
อืม
แต่ว่าอันนี้เนี่ยไอ้คนที่บิ๊กโจ๊กพาดพิงเนี่ย ผมก็คิดว่าเขาเครียดแหละแต่ว่าอาจจะทำอะไรไม่ได้เพราะว่าบิ๊กโจ๊กเขาก็ไม่ได้พูดตรงๆว่าชื่ออะไรนะ บิ๊กโจ๊กเขาก็เป็นมวยแหละแหมเขาเป็นระดับรองผบ.ตร.แหมกฎหมายเขาก็เชี่ยวชาญเขาก็รู้ว่าอะไรที่จะหลบเลี่ยงได้อะไรที่จะตั้งการ์ด
อืม
เพื่อที่จะไม่ให้โดนชกไม่ให้โดนเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติ
ครับ
ตอนนั้นก็เป็นเรื่องของบิ๊กโจ๊กต้องรับผิดชอบไอเราเนี่ยก็วิเคราะห์กันไปตามข่าวที่มันมี
แต่นายกหญิงมันมีสองคนน่ะไม่ปูยิ่งลักษณ์ก็แพทองธารน่ะ แต่ว่าคนที่เครียดสุดเนี่ยไม่ว่าหวยจะออกมาที่แพทองธารหรือหวยออกมาที่ยิ่งลักษณ์เนี่ยคนที่จะโดนเนี่ยและสุดๆเลยก็คือคุณทักษิณชินวัตรเพราะคนหนึ่งน้องคนหนึ่งลูกสาวและที่สำคัญคือสังคมก็ต้องมองว่าถ้าเป็นเรื่องจริงครับอันนี้ยังไม่ยืนยันนะแต่ถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ยคุณแพทองธารกับคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยไม่มีความสามารถหรอกฮะที่จะไปเอี่ยวสแกมเมอร์ คือมือไม่ถึงหรอกแค่เป็นนายกก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วจะไปเอี่ยวสแกมเมอร์เรื่องมันซับซ้อนขนาดนั้นน่ะมันต้องคุณทักษิณแน่นอนแล้วยังไงฮะเรื่องคุณทักษิณชินวัตรอยู่ในคุกตอนนี้ฮะยังไงฮะตอนนี้โทรศัพท์เคลียร์หรือเปล่าหรือยังไงฮะ
คือ บังเอิญว่าการอภิปรายของคุณรังสิมันต์โรม ในวันแถลงนโยบายของรัฐบาลอนุทิน คุณรังสิมันต์โรมกับคุณวิโรจน์ลักษณาดิศรเขาได้ โชว์ชาร์ต ขึ้นมาโชว์ภาพ ว่านายเบนสมิธ ที่เขากล่าวหาว่าเป็นแก๊งสแกมเมอร์เนี่ย มันนั่งร่วมโต๊ะ กับคุณทักษิณ
อืม
แล้วก็ผู้กองธรรมนัสด้วย
อืม
ซึ่ง การอภิปรายในสภาของสองคนนี้เนี่ยได้พาดพิงเต็มๆไงมายังคุณทักษิณกับผู้กองธรรมนัส ลูกน้องของคุณทักษิณเนี่ยไม่มีใครลุกขึ้นตอบโต้เลย จริงๆเรื่องแบบนี้เนี่ยถ้าพาดพิงไปยังคุณทักษิณผมรับรองได้เลย จะลุกขึ้นมา เต้นแรงเต้นกาเหมือนกับผีถูก ข้าวสารเสกอ่ะ
อืม
เราดูจากกรณีชั้น14เห็นไหมล่ะ ที่ถูกอภิปรายปั๊บเนี่ยพวกนี้ก็โหเต้นมาประท้วงกันจนไม่ได้พูดอ่ะ แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่มีใคร ออกมาประท้วงเลย
อืม
แล้วก็คุณธรรมนัสซึ่งอยู่ในสภาด้วยเนี่ยก็ควรจะใช้สิทธิพาดพิงก็ไม่ได้พูดออกมาพูดข้างนอก เพราะฉะนั้นจะทำให้คนเข้าใจยังไงล่ะ อย่างนี้เนี่ยเขาก็อาจจะทำให้คนเข้าใจว่าอ้าวแล้วทำไมเมื่อถูกกล่าวหา ว่ารู้จักกัน กับ แก๊งสแกมเมอร์กินกาแฟกันไปทำบุญกันไปทอดผ้าป่ากันมันต้องสนิทกันน่ะ มันไม่ใช่คนรู้จักที่ป้ายรถเมล์นะแล้วก็ผ่านการถ่ายรูปที่ป้ายรถเมล์แล้วแยกกันไปมันไม่ถึงผมว่าอย่างนั้นเนี่ยมันมาปฏิเสธได้แต่นี่เนี่ยมันกินกาแฟร่วมโต๊ะกินข้าวร่วมโต๊ะไปงานกฐินผ้าป่าด้วยกันเนี่ยมันต้องสนิทสนมกันไงพอสนิทสนมกันคนมันก็คิด จะห้ามจิตใจคนคิดไม่ได้ไงแล้วบังเอิญว่าพวกนี้มันเป็นแก๊งสแกมเมอร์ด้วยตามที่เขากล่าวหาเนี่ย แล้วพอเลยทำให้คุณ ทักษิณ นะก็ถูกเป็นจำเลยของสังคมจำเลยของความคิดของประชาชนคราวนี้มันก็เชื่อมโยงถามว่าทำไมมันเชื่อมโยงมายังคุณยิ่งลักษณ์ คุณแพทองธารอ้าวก็เป็นน้องสาวของคุณทักษิณอันนี้เป็นลูกสาวของคุณทักษิณเขาก็คิดว่าในตระกูลนี้ในแก๊งนี้มันก็ต้องรู้คงจะรู้จักเขาก็คงจินตนาการไปต่างๆนานาเลยก็เป็นที่มาของข้อหาว่าคนเหล่านี้เนี่ย เกี่ยวข้องกับแก๊งสแกมเมอร์หรือไม่ มันก็เกิดคำถามขึ้นมาไง
คนเขาตั้งข้อสงสัยฮะพี่เทพไทมันก็ไม่น่าจะแปลกใจเพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็มีข่าวลือซุบซิบซุบซิบกันนะฮะไม่ยืนยันความจริงนะฮะว่าคุณยิ่งลักษณ์นี่มีแฟนใหม่เป็นคน สิงคโปร์ซึ่งเกี่ยวกับการพนัน คาสิโนที่สิงคโปร์เป็นตัวใหญ่เลยฮะเป็นตัวใหญ่ของหุ้นคาสิโนใหญ่ MGM อะไรสักอย่างหนึ่งอะฮะ ซึ่ง ซึ่งถ้าเป็นตัวใหญ่คาสิโนมันก็เกี่ยวกับพวกสแกมเมอร์เหมือนกันเพราะมันเป็นพวกเดียวกันขณะเดียวกันเนี่ยคุณแพทองธารเนี่ยมันก็ทำให้คนอาจจะไปเสกสรรแล้วก็ปั้นแต่งนะมโนกันนะฮะตอนนี้เป็นมโนกันนะว่าสามีของคุณแพทองธารเนี่ยทำบริษัทคริปโตซึ่งเราก็รู้กันอยู่ว่าคริปโตก็คือแหล่งฟอกเงินดีๆของพวกทุนเทาทั้งหลายแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยงานนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเรื่องอย่างนี้ยังไม่เคลียร์กันหรือยังทางพรรคเพื่อไทยหรือว่าทางคุณตระกูลชินวัตรมันไม่ออกมาเนี่ยข่าวลือมันก็จะยิ่งเยอะแล้วก็พี่เทพไทก็คงเคยบอกกับผมนะว่า ความเชื่อเนี่ยมันสำคัญกว่าความจริงถ้าประชาชนเชื่อไปแล้วเนี่ยมันถอนความเชื่อยาก วันนี้เนี่ยประชาชนจะเริ่มจะเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยจะเอี่ยวกับสแกมเมอร์ ความเก่าที่พรรคเพื่อไทยสนิทกับ uncle เนี่ยยังเคลียร์กันไม่จบเลยนะฮะคราวนี้มาสนิทกับสแกมเมอร์เนี่ยมันจะหนัก ยิ่งกว่าเดิมไหมฮะทางพี่เทพไทว่าไงครับ
คือบังเอิญว่าเรื่องมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันสอดคล้องกัน แล้วก็ ประจวบเหมาะกัน นะครับคือตั้งแต่มีกระแสข่าวลือโน่นนี่นั่นเรื่องเกี่ยวกับนักลงทุน นะครับที่สนิทสนมกัน เกี่ยวกับนักลงทุนเรื่องคาสิโน ต่างประเทศ แล้วมันมาเขาเรียกว่ามันมา ประจวบเหมาะ กับการที่คุณทักษิณพยายามขายไอเดียผลักดัน Entertainment Complex ไง แล้วให้มีบ่อนคาสิโนด้วยไง คนมันก็ต่อจิ๊กซอว์ไง ต่อจิ๊กซอว์ว่าอ่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันก็เป็นไปได้ว่าเมื่อมี Entertainment Complex แล้วก็เปิดคาสิโนและบังเอิญว่า คนในครอบครัวไปสนิทสนมกับ เจ้าของบ่อนคาสิโนก็น่าจะมาลงทุน
การทำถัง
พอมีคาสิโนพอมีคาสิโนแล้วมันก็เป็นการเป็นแหล่งฟอกเงินไงเพราะว่าบ่อนคาสิโนเนี่ยมันเป็นแหล่งฟอกเงินชั้นดี มันก็น่าที่จะเป็นการเปิดโอกาสให้มีการฟอกเงินมากขึ้น พอมากขึ้นมันก็พูดว่าคนที่จะมาฟอกเงินคือใครคือแก๊งสแกมเมอร์พอแก๊งสแกมเมอร์เป็นใครก็เป็นนายนั้นนายนี้นายนี้นายนั้นสสพรรคประชาชนก็เปิดโปงขึ้นมาว่าไปกินข้าวกันกินกาแฟกันใช่ไหมไปผ้าป่ากันอะไรกันว่าไปมันก็เลยเขาเรียกว่า มันเป็นภาพที่ทำให้คน มันห้ามแม่คนคิดไม่ได้อ่ะ มันเขาเรียกอะไรอ่ะมันเป็นภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่ามัน ผมก็เปรียบเทียบไม่ถูกว่า มันเจอสมกัน หรือว่า มันเป็นความบังเอิญ ว่าเรื่องทำไมมันเป็นจิ๊กซอว์และมันวนเวียนอยู่ในประเภท อบายมุขเหล่านี้เนี่ยเลยคนมันก็สงสัยไง แล้ว มันก็ไม่มี ไม่มีคนของพรรคเพื่อไทยออกมาชี้แจงเลยนะเรื่องนี้ก็พูดก็พูดนะมันก็เป็นขี้ปากของคนวิจารณ์กันทั่วไปหมด ไม่มีใครตั้งโต๊ะชี้แจงโฆษก พรรคเพื่อไทยนี่ตั้งขึ้นมาใหม่แล้วนี่ตั้งรองขึ้นมาอีก4 คนช่วยมาชี้แจงหน่อยดิ ว่ามันเป็นมาอย่างไงเพื่อให้ประชาชนเข้าใจอย่าให้มัน มโนกันเตลิดเปิดเปิงกันไปแบบนี้
ตอนนี้คนมโนหนักมากเลยนะฮะพี่เทพไทยคือมโนหนักมากอ่ะมาเรื่องนี้ดีกว่าเรื่อง คนมโนกันบอกว่าคุณอนุทินเนี่ยเรียกคุณธรรมนัสมาบอกว่าคุณธรรมนัสลาออกพี่เทพไทยคิดว่ายังไงครับ
ก็ผู้กองธรรมนัสบอกว่าไม่ได้เกี่ยวกับการบังคับให้ลาออก มาพูดเรื่องการปราบแก๊งสแกมเมอร์ แล้วก็ตั้งแต่นี้ไปคุณอนุทินก็จะปราบแก๊งสแกมเมอร์โดยไม่ไว้หน้าใครเพราะฉะนั้นใครเกี่ยวข้องให้ระวังด้วยระวังจะหมดตัว
อืม
นี่คุณธรรมนัสออกมาพูดนะ ไอ้ผมเนี่ยเป็นคนเชื่อคนง่ายไง ผมก็เชื่อว่าคุณธรรมนัสก็คงจะ ไปหารือเรื่องปราบแก๊งสแกมเมอร์แหละ เพราะว่าคุณ ธรรมนัสเนี่ยเป็นประธาน
อาจารย์
ในการปราบใช่ไหม พวกค้ามนุษย์พวกอะไรนี่แหละเขาแกเป็นประธานบอร์ดชุดนี้นี่ ที่คุณชาดาไทยเศรษฐ์บอกว่าตั้งโจรเพื่อปราบโจรไง เนี่ยแหละเพราะว่าก็คงจะ เอาเรื่องนี้ไปคุย ว่าจะปราบกันอย่างไร โจรปราบโจรเนี่ยมันจะปราบกันอย่างไรกรณีของบิ๊กโจ๊กที่ขัดแย้งกับบิ๊กต่ายเนี่ยอันนี้ก็คือตำรวจปราบตำรวจตำรวจฟัดตำรวจ สังคมไทยมันก็ดีเหมือนกันนะเอาเกลือจิ้มเกลือ มันก็ เขาเรียกว่ามันเจือสมกันดีจริงๆแล้วก็ ผู้กองธรรมนัสเนี่ย ที่ไปคุย ที่ข่าวลือออกมา 2-3 วันเนี้ย ว่าผู้กองธรรมนัสลาออกแล้ว ต้านกระแสสังคมไม่ได้ คุณอนุทินเรียก ไปกดดันให้ลาออก จน คุณธรรมนัสก็ออกมาบอกว่าไม่ได้ลาออก อย่าไปเชื่อข่าวพวกปั่น จะทำงานต่อไป ถามว่าทำไม คนเชื่อแบบนี้
อืม
ก็ถ้าคุณนุจำได้ ก่อนหน้านี้เนี่ยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังคุณวรภัคธัญญาวงศ์ ก่อนที่จะลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยคลัง โดยข้อหาเกี่ยวข้องกับแก๊งสแกมเมอร์นี่แหละ
ครับ
วันนั้นเนี่ย คุณอนุทิน ก็ปฏิเสธว่าไม่ได้สั่งให้ลาออกนะ เพียงแต่ว่าให้เขียนรายงานมาเป็นลายลักษณ์อักษรให้เขียนคำชี้แจงมา แล้วสุดท้ายคุณวรภัคก็ชี้แจงและก็แถลงลาออก จนล่าสุด ความจริงขึ้นมาปรากฏขึ้นมาอีกคุณอนุทินก็บอกว่าก็ได้บอก เองว่าให้ไปลาออก พันคนมันก็ต่อจิ๊กซอว์มาที่คุณธรรมนัสอีกไง เมื่อส่งสัญญาณส่งซิกให้วรภัคลาออกข้อหาเกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์แล้วก็วรภัคลาออกจริงคนก็มโนไปว่าเมื่อคุณอนุทินไปปิดห้องคุยกับคุณธรรมนัสและคุณธรรมนัสก็ถูกข้อกล่าวหาว่าเกี่ยวข้องแก๊งสแกมเมอร์คุณรังสิมันต์โรมกดดันเรียกร้องวันละ3 เวลาก่อนอาหารนะว่าให้ปลดผู้กองธรรมนัส พอเห็นภาพปรากฏแบบนี้ข่าวลือมันก็ออกไง ว่าสงสัย ซึ่งอันนี้เนี่ย เราก็ไม่รู้อีกอ่ะเพราะทั้งสองคนที่รู้คือคนที่รู้เรื่องนี้เนี่ยก็คือผู้กองธรรมนัสกับคุณอนุทินเพราะเขาอยู่ในห้องสองคนว่าเขาพูดอะไรกันคนที่รู้นอกเหนือกว่านี้ก็คือจิ้งจกที่อยู่ในห้องนั้นแหละก็ต้องไปถามจิ้งจกกับคุณนุ
ครับ ครับ สมมุติว่าถ้าเป็นเรื่องจริงคุณธรรมนัสลาออกไหม
ถ้าเป็นเรื่องจริงว่า คุณอนุทินเรียกร้องกดดันให้ลาออกขอร้องให้ลาออกเลยอ่ะ คือถ้านายกขอร้องให้ลาออกผมว่าคุณอนุทิน ขอร้องให้ลาออกผมว่าผู้กองธรรมนัสก็ต้องลาออกโดยหลักนะเพราะถ้าไม่ลาออกเนี่ย
อืม อืม
นายกก็มีสิทธิ์ปลดไง
อืม
มีสิทธิ์ทูลเกล้าให้พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้ก็ไม่รู้จะดื้อไปทำไมก็ลาออกแต่ผมคิดว่า คุณอนุทินไม่กล้า ที่จะบังคับให้ลาออก ถ้าทำได้นะ smooth ที่สุดดีที่สุดก็พูด แบบกลางๆว่าให้พิจารณาตัวเองนะอะไรเงี้ยนะเมื่อกระแสเป็นนี้ลองชั่งน้ำหนักดูกระแสเป็นอย่างนี้เนี่ยมันจะหาทางออกอย่างไรดีไหมอะไรเงี้ยนะ ไม่กล้ายื่นคำขาดว่าต้องไปลาออกเพราะอะไรล่ะ เพราะ หนึ่งคุณอนุทินเนี่ยเขาไม่ใช่เป็นคนที่ประเภท hardcore
อืม
เขาเป็นคนที่รักษาน้ำใจ เป็นคนที่มีมิตรไมตรีกับเพื่อน เพราะฉะนั้นเขาก็รู้บุญคุณคน เขาก็รู้บุญคุณว่าการที่เขามาเป็นนายกรัฐมนตรีถ้าหากพรรคกล้าธรรมโดยผู้กองธรรมนัสไม่พลิกขั้วเนี่ยเขาไม่มีโอกาสได้เป็น
อืม
รัฐบาลไม่มีโอกาสได้เป็นนายกรัฐมนตรี
อืม
ถ้าไม่พลิกขั้ว การจะไปเชิญพรรคประชาชนให้มาโหวตเนี่ยพรรคประชาชนก็ไม่โหวต เพราะโหวตแล้วเสียงก็ไม่ครบ
อืม
แต่ว่าพอผู้กองธรรมนัสมาอยู่ปั๊บ เอาเสียงของพรรคประชาชนมาเติมมันก็เกินครึ่งไงจะตั้งรัฐบาลได้มันเป็นตัวแปรมันเป็นสารตั้งต้นของรัฐบาลชุดนี้ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะไป ปลดไปไล่เขาออกโดยไม่มีเยื่อใยเนี่ยผมคิดว่า นิสัย คุณอนุทินที่ผมรู้จักมา30 ปีเนี่ยเขาคงไม่ทำครับ
อืม คุณอนุทินเป็นคนไม่หักด้ามพระด้วยเข่าเอาพูดง่ายๆก็คือวันฉ่ำใช้วิธีการมัดวันฉ่ำนะฮะ สุดท้ายนี้จะให้พี่เทพไทยพูดที่หนึ่งฮะเห็นพี่เทพไทยโพสต์บอกว่า มีความฝันอยากได้คุณอภิสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรี2 นาทีให้พี่เทพไทยขายของนะฮะ
ผมไม่ได้โพสต์ความขวัญว่าคุณอภิสิทธิ์เป็นนายก คือผมเห็น ข่าวในสื่อ ที่ประชาชนไปลอยกระทงที่วัดเสมียนนารีแล้วนักข่าวไปถามว่าได้อธิษฐานภาวนาอะไรบ้าง คนที่ไปลอยกระทงบอกว่าถ้าขอได้ อธิษฐานได้แล้วก็ทำให้ฝันเป็นจริงได้ก็คืออธิษฐานให้อภิสิทธิ์เนี่ยกลับมาเป็นนายกอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอภิสิทธิ์จะเป็นนายกหรือไม่เนี่ย มันก็อยู่ที่ประชาชน แต่ผมเชื่อว่าเขาตอนนี้เขาเป็นพรรคเล็กไง คุณอภิสิทธิ์เนี่ยเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคเล็ก แล้วเขาก็เจียมตัวเขาก็บอกว่า ตำแหน่งสสที่เขาได้มาเนี่ยมือข้างเดียวก็ยังนับไม่ครบเลย แล้วเขาก็เริ่มต้นจากศูนย์ก็บอกเหมือนเริ่มต้นจากศูนย์เพราะฉะนั้นเขาก็คงจะไม่ใฝ่ฝันทะเยอทะยานมาก นะครับว่าเขาจะเป็นนายกรัฐมนตรีหรือเป็นขั้ว จะตั้งรัฐบาลดูแล้วถ้าพูดอย่างนั้นเนี่ยมันเวอร์ไป แต่ว่า ถ้าดูกระแสสังคม พูดถึงแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่มีอยู่หรือหัวหน้าพรรคต่างๆที่มีอยู่ในขณะนี้ ถ้าเอามาเปรียบเทียบทุกพรรคหัวหน้าพรรคหรือแคนดิเดตเนี่ยนะทุกคนมาเทียบเนี่ย สังคมก็คิดว่าคุณอภิสิทธิ์น่าจะเหนือกว่า ทุกคน เพราะ หนึ่งประสบการณ์ ไม่ต้องตั้งคำถามเลยว่าบริหารประเทศได้หรือไม่เพราะคนอื่นเนี่ยเป็นได้แค่รัฐมนตรีเป็นนายกรัฐมนตรีความรู้ความสามารถยังไม่ถึงคุณอภิสิทธิ์ไม่ต้องถามเป็นนายกมาแล้ว เรื่องสัจจะวาจา นักการเมืองยุคนี้สับปรับตบัดสัตว์ลิ้นไม่มีกระดูกลิ้นสองแฉก คุณอภิสิทธิ์ไม่มีนะพิสูจน์ได้เห็นแล้วนะเขาพูดคำไหนคำนั้น ไม่เอาพลเอกประยุทธ์เขาก็ไม่เอาพลเอกประยุทธ์พรรคไปร่วมพลเอกประยุทธ์ก็ลาออกไป
อืม
ความซื่อสัตย์สุจริต นักการเมืองสังคมต้องการนักการเมืองยุคนี้นักการเมืองที่ไม่ถอนทุนไม่เอาเงินทอนไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน ไม่มีนะอะไรแอบแฝงไม่มีผลประโยชน์เป็นนักการเมืองอาชีพไม่มีธุรกิจ ไม่ใช่นักธุรกิจการเมืองคุณอภิสิทธิ์เป็นมาแล้วเป็นนักการเมืองมา30 ปีไม่มีธุรกิจอะไรและไม่เคยถูกฟ้องไม่เคยถูกร้องเลยนะ เรื่องจุดยืนประชาธิปไตย คุณอภิสิทธิ์นี่ชัดเจนมาก เขาก็ประกาศด้วยซ้ำไปอ่ะเขาไม่ใช่อนุรักษ์นิยมนะเขาคือเสรีประชาธิปไตย เพราะทัศนะ ทางการเมืองในเรื่องจุดยืนประชาธิปไตยเนี่ยเขาเก่ง
อืม
ความเป็นอินเตอร์คุณนุ๊กเคยเห็นไหมล่ะนายกเวลาไปเนี่ย
ครับ
ไปต่างประเทศเนี่ยบางคนเนี่ยเวลาพูดเนี่ยนะต้องอ่านแท็บเล็ตต้องอ่าน iPad ต้องอ่านโน้ตต่อที่ประชุมระดับนานาชาติ คุณให้คุณอภิสิทธิ์ไปประชุมระดับนานาชาติเนี่ยพูดโดยไม่ต้องมีสคริปต์เลย พูดอยู่หลังม่านเนี่ยนะ ถ้าไม่เห็นตัวเนี่ยไม่รู้ว่าคนไทยพูดหรือฝรั่งพูดอ่ะ
อืม
ความเป็นอินเตอร์เขาก็สูงคราวนี้โดยสมบัติคุณสมบัติทั้งหมดเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบกับหัวหน้าพรรคแคนดิเดตที่จะเกิดขึ้นในการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยผมว่าคุณอภิสิทธิ์เนี่ยคงไม่ด้อยกว่าใคร ในความเห็นผมในฐานะผมเป็นนักการเมืองเก่านะไม่เกี่ยวกับว่าผมเคยเป็นศิษย์เก่าประชาธิปัตย์นะพูดในฐานะที่เป็นนักวิเคราะห์สถานการณ์ทางการเมืองผมก็เชื่อว่าตอนนี้เนี่ยคุณอภิสิทธิ์เนี่ย
ครับ
ได้เปรียบกว่าคนอื่น เว้นแต่ที่เขาเสียเปรียบก็คือถ้าการเมืองยังใช้เงิน ปราบแก๊งสแกมเมอร์ไม่ได้ เงินสีเทาเข้ามาอยู่ในพรรคการเมือง นักการเมืองรับเงินสีเทาไปซื้อเสียง ซื้อเสียงเสร็จเข้ามาอยู่ในสภา ในสภาก็ได้รัฐบาลสีเทาบริหารประเทศแบบสีเทาไอ้ถ้าแบบนี้เนี่ยคุณอภิสิทธิ์สู้ไม่ได้เพราะคุณอภิสิทธิ์ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสีเทาครับ
ฝากพี่เทพไทยนิดนึงสิครับ
ว่า
อยาก
ฝากอะไร
ให้ไปบอกฝากไปบอกประชาธิปัตย์หน่อยหนึ่งฮะช่วยสรุปความเป็นอภิสิทธิ์เวชชาชีวะให้ประมาณสัก7คำได้ไหมฮะ7คำหรือไม่เกิน10คำฮะจะได้เวลาพูดถึงคุณอภิสิทธิ์ก็คนก็จะได้ เข้าใจง่ายๆอะฮะ
นึกถึง
เพราะตอนนี้เนี่ยคนเนี่ยนึกถึงแต่คนด่าอภิสิทธิ์นะฮะนี่จะพูดสั่งฆ่าประชาชนเห็นไหม3คำ5คำเมื่อกี้พี่เทพไทยพูดคุณอภิสิทธิ์เยอะมากคนจำไม่ได้ขอช่วยไปเรียบเรียงขอไม่เกิน8คำนะฮะคนจะได้เวลาพูดถึงคุณอภิสิทธิ์เนี่ยจะได้พูด8คำแล้วจบเลยไม่ต้องอธิบายเยอะฝากไปนิดนึงฮะขอภาษาง่ายๆด้วยนะฮะว่าจีสุจริตอะไรไม่เอานะฟังแล้วปวดหัว ประชาชน
ก็เพื่อ
จับต้องไม่ได้
ทีมงานยุทธศาสตร์ของคุณอภิสิทธิ์คงดูรายการนี้อยู่มั้ง เขาก็คงไปทำเองแหละเขาก็รู้ที่เราพูดเนี่ยที่คุณแนะนำเนี่ย ผมไม่ต้องแนะนำละที่คุณแนะนำเนี่ยถ้าเขาดูรายการนี้เนี่ยเขาก็คงจะนำไปสังเคราะห์นำไปปรับปรุงแก้ไขแหละ
แล้วก็ช่วยหาประโยควลีตอบโต้ด้วยฮะดีจะพูดเนี่ยคุณจะโต้ด้วยประโยค5คำหรือ8คำยังไงสั่งฆ่าประชาชนคุณจะโต้ด้วย8คำยังไง ฝากไปทำการบ้านด้วยเพราะฉะนั้นถ้าคนเขาพูดด่าคุณอภิสิทธิ์มาโต้ด้วย8คำพอคุณอธิบายยาวๆไม่มีคนฟังคุณและที่สำคัญคุณอภิสิทธิ์จะไม่สามารถแก้ตัวอะไรได้ถ้าไปเจอวิธีการตอบโต้ด้วยประโยคยาวๆไม่เอาตอนนี้ใช้คำสั้นๆฝากพี่เทพไทไปหน่อยนะครับอ่ะสุดท้ายนี้ให้พี่หมอดูเทพไทไขกระโดกฟันธงหน่อยฮะประชาธิปัตย์ได้กี่ที่นั่งอะฮะ
ฟันธงได้เฉพาะปาร์ตี้ลิสต์ ผมคิดว่าปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยคะแนนจาก 900,000 ได้3 ล้านคะแนนเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว
โอเคงั้น ผม ทำนายดีกว่า ผมว่าประชาธิปัตย์น่าจะได้ปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยประมาณ10 ล้านคน มาดูกันนะว่าใครแม่นกว่าใครอ่ะวันนี้ไปก่อนนะครับขอบคุณพี่เทพไทเสนพงศ์นะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะ ก็ ท้ายสุดนี้เนี่ยจากฝากทีมยุทธศาสตร์ของพรรคประชาธิปัตย์นะครับช่วยคิดคำสั้นๆนะครับตอบโต้ที่คนกล่าวหาโจมตีคุณอภิสิทธิ์นะครับดีจะพูดสั่งฆ่าประชาชน ตอบโต้ยังไงนะครับด้วยวิธีสั้นๆนะครับสั้นๆ6 ถึง 10 คำนะครับแล้วก็ที่สำคัญตัวตนของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ เป็นยังไงขอแค่ไม่เกิน8คำนะครับเวลาเราพูดถึงคุณอภิสิทธิ์เราจะได้ใช้คำเหล่านี้อธิบายตัวตนของคุณอภิสิทธิ์ขอเป็นภาษาง่ายๆเข้าใจง่ายๆนะครับเหมือนมีเราไม่มีลุงมีเราไม่มีเทาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการของเรานะครับถามได้จันนะครับและเราจะเอาเรื่องราวของพรรคอื่นๆโดยเฉพาะตอนนี้เขาบอกว่าโฆษกพรรคเพื่อไทยเนี่ยคนใหม่เนี่ยปากแซ่บมากเดี๋ยวเราจะตามมาคุยกันนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับกับรายการถามได้จันสวัสดีครับ